7:25 นาทีเวลาที่เราขึ้นกระเช้ากี่โมงครับ 7:30 อีก 5 นาทีครับตอนนี้ยังไม่ถึงไหนเลยครับโอ้โหจะทันหรือเปล่าเนี่ย
ฟ้าชี้แจงหน่อยเกิดอะไรขึ้น
จะเอาไอ้บ่าวตัวดีกับสาวตัวดีไว้ที่เนี่ยเขาบอกว่าเอามาดูแลภูเขาหิมะมังกรหยกค่ะ
เอาเท้านะขนานกับพื้นเลยนะครับดันฝาผนังไว้แล้วก็ก้มตัวไปเยอะๆเลยนะครับ ก้มนะครับ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกันดีกว่าครับ
เส้นทางแต่ละที่แต่ละที่นะได้รับประสบการณ์ไม่เหมือนกันในแต่ละประเทศเรารู้ว่าไทยทำถนนยังไงลาวทำถนนยังไงถนนของจีนเป็นยังไงโดยเฉพาะถนนที่พี่จิมมี่ชอบที่สุดนะฮะนั่นคือที่ลาว
ไม่ใช่
เมืองหลวงเมืองแรกที่อยู่ในเส้นทางนั่นคือเมือง 12 ปันนาครับหรือเชียงรุ้งสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านอกจากรถที่เยอะแล้วอ่ะมันคือแสงสีของเมืองเป็นเมืองใหญ่เมืองแรกมั้งที่แบบเราได้เข้าไปในเส้นทางที่เราจะต้องเดินทางเนี้ย
เช้านี้ออกมาวิ่งครับตรงสะพานที่เป็นสะพานข้ามโขง ที่12 ปันนาครับนี่สะพานแขวนที่เราผ่านมานี่แหละครับ บรรยากาศเมืองคือ อากาศดีมากเลยแล้วก็ ดูแล้วค่อนข้างปลอดภัยครับ กลับโรงแรมอีก 6:30แล้วเดี๋ยว ใกล้เวลานัดหมายแล้วครับเดี๋ยวเรากลับโรงแรมไป เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ
ถือว่าได้ experience 12 ปันนาแบบสั้นๆนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราต้องเดินทางขึ้นเหนือไปอีกครับไปที่เมืองยูซีประมาณ300กิโลเมตรนะครับจากตรงนี้เนี่ยก็จะขึ้นเขาตลอดแต่ว่าก็ยังเป็นทางด่วนอยู่นะครับ ตลอดทางเนี่ยพอรถมันเริ่มเข้าทางด่วนเนี่ยทางมันเหมือนจะไม่ชันนะแต่มันค่อยๆไต่ระดับประมาณ 1-2% ค่อยๆไต่เรื่อยๆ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 แล้วก็บรรยากาศตอนนั้นเนี่ยเป็นทางด่วนก็จริงแต่ว่าก็ใช้ความเร็วประมาณ 100-120 ปรากฏว่าพอเริ่มไต่ขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยตอนเข้าที่พักริมทางก็ได้ทราบเรื่องมาว่ามีผู้ร่วมทริปคนนึงเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับหม้อน้ำ
ผมเห็นไฟเตือนกระพริบแล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังฟึบลูกสาวบอกว่าป๊าน้ำกระจายออกมา หยิบโบเลยขบวนครับผมท่าไม่ค่อยดีครับก็จอดข้างทางเลยเปิดฝากระโปรงปุ๊บอาจารย์นิวมองเห็นเลยไอ้รถคันนี้แม่งไม่มี coolant นี่หว่าเพราะตอนที่มันกระจายมาไม่มีคราบ coolant อยู่บนรถเลยพอถอดมาน้ำมาวางปุ๊บเนี่ย มันเป็นสนิมเพราะฉะนั้นพอมันเป็นสนิมปุ๊บข้างในเป็นสนิมเนี่ยความสามารถในการระบายความร้อนมันไม่ดี
หม้อน้ำเราควรจะเติม coolant
มันไปเติมน้ำประปา
แต่ว่าไปเติมน้ำเปล่าอ่ะ
คันนี้ไม่ได้เติมเลยไม่มี coolant เลยใช่ไหม
เออ
แล้วพอคุณวิ่งอัดด้วยความเร็วสูงสูงรอบเครื่องสูงสูงตลอดเนี่ยไอ้น้ำหรือความร้อนมันสูงขึ้นมาปุ๊บท่อเทออะไรแม่งก็ไม่อยู่แล้ว
อะไหล่ที่ทางทีมซูบารุเตรียมมาเนี่ยก็ได้ใช้คันนี้เป็นคันแรกไม่เสียแรงที่อุตส่าห์หิ้วมาตั้งหลายกล่องเนาะ คือด้วยความที่ความสูงตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 1,600 เมตรต่อให้วิ่งที่ความเร็วประมาณ100กว่าๆเนี่ยความกดอากาศก็จะเล่นงานคุณอยู่ดีเพราะว่าจุดเดือดของหม้อน้ำเนี่ยพอมันเดือดเร็วปุ๊บความดันมันก็จะสูงขึ้น
สาเหตุที่อะไรนะครับผม
คือการเดินทางเนี่ยวิทยุสื่อสารเนี่ยมันสำคัญมากๆโดยเฉพาะหลังจากเราออกจากด่านปุ๊บเนี่ยไม่มีที่จอดรอมาถึงปุ๊บเจอทางแยกเลยวิทยุต้องรีบบอกกันทางด่วนมันก็เหมือนเมืองไทยอะฮะคือขึ้นผิดปุ๊บเนี่ยมันต้องไปอีกทีนึงเป็น10กิโลเลยกว่าจะกลับมาได้ดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้มันเกิดเหตุการณ์เดินทางผิดพลาดในเส้นทางนะครับก็ต้องคอยสังเกตแล้วก็คอยฟังให้ดีว่าคณะของเราจะไปทางไหนเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกจุดที่มันจะมีจุดที่มันรอกันได้ ทีนี้ไฮไลท์ของเส้นทางบนทางด่วนตรงนี้พอมันขึ้นเหนือขึ้นไปใช่ป่ะมันจะไปผ่านแม่น้ำสายหนึ่งที่คนไทยรู้จักกันดีคือแม่น้ำฮวงโหหรือคนจีนเรียกหงเหอหรือแม่น้ำแดง เราก็เดินทางผ่านสะพานข้ามแม่น้ำหวงเหอหรือแม่น้ำแดงก็สวยงามครับวิวข้างทางว่าเมื่อวานว่าสวยแล้ววันนี้ยิ่งสวยขึ้นไปอีก ผ่านสะพานมาแล้วเราก็แวะเติมน้ำมันให้กับรถบ้างเพราะว่าวันพรุ่งนี้เราต้องเดินทางอีกไกลตรงนี้เราเริ่มได้ทราบข่าวร้ายมาครับว่ากระเช้าขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกซึ่งเราจะเดินทางในขากลับอีก10กว่าวันที่เมืองลี่เจียงเนี่ยเขาจะปิด คือภูเขาหิมะมังกรหยกเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่ามันเป็นไฮไลท์ครับถ้ามาโซนเนี้ยยังไงก็ต้องได้ขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกเนี้ย ถ้าเรารอบนี้ไม่ได้ไปมันก็คงจะน่าเสียดายอะฮะก็ทางคณะทัวร์เขาก็รับปากว่าจะประสานงานให้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะต้องปรับโปรแกรมยังไงบ้างแต่คืนนี้เราเข้า UC ก่อนเป็นยังไงบ้างครับเดินทางในจีนมาวันกว่า
สำหรับผมก็สนุกยังสนุกยังสนุกอยู่
ๆยังสนุกอยู่
ยังสนุกอยู่ครึ่งทางมาถามผมใหม่
นะครับ เกินกว่าสิ่งที่เราคาดหมายไว้ไหมครับว่าถนนจีนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเราคิดไว้ยังไงตอนแรก
คิดว่าดีกว่าเมืองไทย แต่ไม่คิดว่าจะดีมากมากกว่าเยอะขนาดนี้
มีช่วงไหนที่หวาดเสียวบ้างไหมครับเส้นทาง
ก็อาจจะเป็นอุโมงค์ช่วงมืดๆอาจจะเป็นอุโมงค์ช่วงมืดๆหน่อย
ครับผม
จังหวะเราปรับสายตาเรามากลางวัน
ครับผมแต่โดยรวมก็สามารถใช้ได้ครับสบาย
ใช้ได้ครับดี
ได้ใช้ Adaptive ไหมครับ
ตอนนี้ยัง
ไม่ได้
ยังรูดอยู่ <laughs> ยังขับรูดอยู่
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับนั่งสบายไหมครับ
อันนี้ยอมรับว่าสบายค่ะเพราะว่าถ้าบอกตรงก็คือไม่เคยนั่งซูบารุ
แล้วเคยเดินทางไกลขนาดนี้มาก่อนไหมครับ
ไกลสุดน่าจะนอร์เวย์
นอร์เวย์เพราะว่ามันวนสวีเดน
เทียบกันกับโซนทางจีนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ทางจีนมันแปลกใหม่แบบนึงนะครับมันแต่ว่าทางถนนดีกว่านะถนนดีกว่าเยอะมาก
เรื่องการเข้าโค้งติดหนึบดีเพราะว่าจากการที่ใช้รถคันอื่นเนี่ยมันจะออกเหวี่ยงวันนี้
ครับ
จะเห็นได้ชัดแล้วก็นั่งเบาะหลังเบาะหน้านี่คือ soft นุ่ม นุ่มการโยกให้ตัวอะไรอย่างเงี้ยนั่งแล้วสบายไม่เหนื่อย
ขับไปสักพักใหญ่ๆเราก็เข้าสู่เขตเมืองหยูซีเมืองหยูซีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปริมณฑลของคุนหมิงเมืองเอกของมณฑลยูนานนะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เจอการจราจรเช่นเคยคิดว่าทุกครั้งที่เราเข้าเมืองจีนเราก็จะเจอการจราจรแบบเมืองนะครับรถเยอะต่างๆนานาตรงนี้เนี่ยก็ ต้องค่อยๆประคองผ่านกันไปเพราะว่าไฟแดงเราก็ไม่ได้ขอไม่ได้มีตำรวจนำก็ค่อยๆตามกันไปบางทีก็ขาดบ้างหรือว่าตามทันแล้วจังหวะไฟแดงไม่ได้บ้างก็ค่อยๆบอกทางกันจนไปถึงโรงแรมกลางเมืองยูซี โอเคตอนเช้าวันนี้เราก็ได้รับข่าวดีนะครับก็เพิ่งแจ้งกันมาเลยนี่แหละจากเดิมที่เราจะไปที่เมืองต้าลี่ แล้วก็ไปแชงกรีล่านะครับเราจะปรับโปรแกรมไปลี่เจียงก่อนเลยนั่นหมายความว่าจากเดิมเราขับรถ300โลวันนี้เราขับรถ600โล วันนี้ทางไกด์จะพาเราขึ้นทางด่วนสายตัดใหม่ที่เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยเส้นทางตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นทางด่วนที่เป็นมาตรฐานใหม่ของจีนจะไม่ได้คดเคี้ยวแล้วก็ขึ้นเขาชันเมื่อวานเรารู้สึกไม่ชันแล้วใช่ป่ะวันนี้ยิ่งเรียบกว่าเดิมโค้งป้านเรียบ3เลนผ่านภูเขาเหมือนเป็นถนนลอยฟ้าแต่เป็นทางด่วน ข้อเสียของถนนตัดใหม่มีแค่อย่างเดียวครับคือ rest area มีแต่ห้องน้ำ <laughs> ไม่มีของกินไม่มีร้านค้ามีแต่ตู้อัตโนมัติก็น่าจะเป็นข้อเสียข้อเดียวเพราะว่ามันก็ชดเชยกับวิวที่แบบโอ้โห งดงามตะการตา พอยิ่งขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพืชพันธุ์ต่างๆมันค่อยๆน้อยลงต้นไม้ใหญ่มันน้อยลงตามความสูงนะครับมันก็เป็นภูมิประเทศแบบไทก้าก็จะเริ่มเป็นแบบต้นไม้เตี้ยๆเป็นพุ่มๆแล้วก็เห็นภูเขาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
วิ่งกันบนทางด่วนมาตั้งนาน บนถนนของประเทศจีนเนี่ยครับ การขึ้นทางด่วนที่เนี่ยเขาชำระเงินกันยังไงครับ
ทางด่วนที่เนี่ย ต้องเรียกว่าเป็นระบบปิด ระบบปิดก็คือใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นเข้าตรงไหนออกตรงนั้น
ก็คือตอนขึ้นรับบัตร
รับบัตรแล้วไปออกปลายทางตรงไหน จ่ายเงินปลายทางตามระยะทางที่เราใช้จริงถ้าเป็นรถจีนส่วนใหญ่ที่นี่เขาก็มี Easy Pass เหมือนบ้านเรานี่แหละที่เขาเรียกว่า ETC นะแต่พอรถบางคันที่ไม่มี Easy Pass เนี่ยเขาก็ไปติดต่อที่ช่องเงินสดเพื่อรับบัตร แล้วเราไปรถต่างประเทศเราก็ยื่นทะเบียนจีนแบบนี้ให้ IC card ของเขาเนี่ยเป็นบัตรแข็งแบบนี้เลยพอถึงปลายทางปุ๊บเราก็ยื่นพร้อมกับ ทะเบียนอีกครั้งหนึ่งเขาก็ตรวจสอบว่าใช้ระยะทางเป็นเท่าไหร่ต้องจ่ายเท่าไหร่ประมาณนี้ครับเขาก็จะออกมาพร้อมกับใบเสร็จขับรถมาเที่ยวจีนทั้งทีนะครับก็ คำนึงถึงเรื่องของการประหยัดเวลาแล้วก็สมรรถนะที่สามารถพาเราไปได้ทุกที่เหมือนกับซูบารุทุกรุ่นที่มาในวันนี้นั่นเองครับ ขายของมา <laughs> ขับไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็เจอสภาพฝนตกถนนลื่นนะครับตรงนี้เราก็ต้องมีการเซตระยะรถให้ห่างขึ้นเพราะว่าบางทีชาวคณะเนี่ยขับไปในขบวนบางทีก็มีเบรกมีอะไรมันก็น่าหวาดเสียวเพราะเราใช้ความเร็วกัน120ตลอดทางคือถ้าเจอฝนแบบนี้ในเส้นทางเนี่ยเราก็หมายความว่านอกจากเราใช้ความระมัดระวังแล้วปลายทางของเราความชื้นสะสมเพียงพอเราอาจจะเจอหิมะก็ได้ คือด้วยความที่เราวิ่งบนถนนนะเราจะสังเกตแค่ว่าถนนเนี่ยมันผ่านไปแต่ถ้าดูดีๆเนี่ยสะพานและอุโมงค์เยอะมาก สะพานน่ะไม่เท่าไหร่มันเห็นเป็นแค่ขอบ barrier ใช่ไหมครับผ่านไปแต่อุโมงค์เนี่ยสิอุโมงค์ที่ยาวที่สุดที่เราวิ่งกันน่ะ10กว่ากิโลเมตรบางทีมันเป็นอุโมงค์ละกิโล2กิโลติดติดกันประมาณ10รอบเขาออกแบบพยายามผ่านภูมิประเทศต่างๆให้แบบไม่ต้องไปวิ่งลัดเลาะแบบทางหลวงสายเดิมคือระหว่างวิ่งอ่ะผมก็ดูแผนที่ประกอบตลอดเนาะผมก็เห็นว่าทางหลวงสายเดิมข้างล่างนี่โอ้โหอย่างคดใช้เวลาผมว่าไม่ต่ำกว่า2วันแน่นอนแต่เนี่ยใช้เวลาแค่ครึ่งวันเท่านั้นเองครับ คือต้องอธิบายลักษณะของเมืองลี่เจียงก่อนว่าเมืองลี่เจียงเนี่ยเป็นเมืองแอ่งกระทะคล้ายๆกับเชียงใหม่อะครับคือมีภูเขาล้อมรอบทั้งหมด ทางด่วนเนี่ยจะเป็นทางด่วนที่ทะลุเข้าไปที่ทางเทือกเขาทางทิศใต้ของเมืองพอเราทะลุผ่านภูเขาไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราคือเมืองทั้งเมืองแสงอาทิตย์ที่มันสาดเฉียงขึ้นไปเนี่ยมันสะท้อนหิมะที่อยู่บนยอดภูเขาหิมะมังกรหยกที่เป็น background เราขับรถไปเนี่ยเราเห็น background เป็นภูเขาหิมะมังกรหยกที่กำลังโดนแสงอาทิตย์ยามเย็นสีทองสาดแวบเข้าไปเป็นวิวที่อยากจะจอดรถแล้วแบบดื่มด่ำกับวิวตรงนั้นเลยครับต้องขอบคุณเรียกว่าขอบคุณทางคณะผู้จัดด้วยที่จัดโปรแกรมให้เราวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้ขึ้นไปสู่ยอดเขาหิมะมังกรหยกกันเขาบอกว่าจองคิวแต่เช้าเลยครับ 7:30 คิวแรกๆเลยเพราะว่าคิวอื่นเต็มหมดแล้วฮะโชคดีไหมฮะเช้าวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องขับรถครับเพราะว่าวันนี้เราจะขึ้นเขาหิมะมังกรหยกแล้วก็ที่จอดรถข้างบนมันอาจจะไม่พอดังนั้นน่ะคณะเนี่ยเขาจัดรถบัสไว้ให้เรา2คันจัดรถบัสไว้ให้ก็สะดวกสบายดีครับได้พักผ่อนบ้างเพราะขับรถต่อกันมาหลายวันแต่ปัญหามันก็ยังไม่จบสิ้นฮะปรากฏว่ารถบัสคันแรกเนี่ยพอถึงด่านอุทยานผ่านไปฉลุยเลยครับคันที่2บอกให้เราหยุดขอตรวจเอกสารก่อนทีนี้ทำไงคันแรกขึ้นไปหากระเช้าแล้วเขาบอกว่าจะให้คันแรกที่ขึ้นเขาไปแล้วเนี่ยกลับลงมาตรวจเอกสารในรอบนึงทางไกด์นะฮะคุณฟ้านะเขาก็สุดยอดมากเขาก็ไฟท์มาจนได้ว่าโอเคเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าถ้ามีพาสปอร์ตครบอย่างนี้เขาก็ปล่อยผ่านไปแต่นั่นก็เสียเวลาไปเป็นครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
ไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีเวลาเพราะว่าเรา late ไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ กว่าจะก่อน8 โมงขึ้นได้อยู่ค่ะ
พอผ่านมาแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปสภาพข้างทางตอนนี้มันจะเริ่มเป็นป่าสนแล้วก็ถนนก็เริ่มสลับซับซ้อนแต่ที่มาต้อนรับเราแต่เช้าคือภูเขาหิมะมังกรหยกครับแสงแรกของวันสาดขึ้นไปที่ยอดเขาเป็นประกายอีกแล้วสวยกว่าตอนเย็นอีกนะผมว่าพอเราลงจากรถบัสเนี่ยเราก็ต่อรถบัสอีกคันหนึ่งซึ่งเป็นรถบัส shuttle bus ของอุทยานก็จะพาเราลัดเลาะไปตามถนนในอุทยานเนี่ยขึ้นไปจนถึงความสูง 3,600 เมตรซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานีกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยก
ก็ตอนนี้อยู่บนรถบัสที่กำลังขึ้นอุทยานนะครับระหว่างนี้เรามี item หนึ่งนั่นคือออกซิเจนกระป๋อง ตัวนี้มันจะช่วยในแง่ที่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นไปข้างบนเนี่ยออกซิเจนเบาบางใช้ตัวกระป๋องออกซิเจนแบบนี้แหละเพิ่มออกซิเจนในเลือดอย่างรวดเร็วคือไม่ต้องใช้ตลอดหรอกแต่ถ้าเกิดว่าแบบเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าอะไรเงี้ยเราสามารถใช้ได้ทันที สวัสดีครับคุณผู้ชม headlightmag ทุกคนครับวันนี้เราอยู่ที่ยื่อหลงชานนะครับหรือว่าภูเขาหิมะมังกรหยกครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับถ้าเกิดว่าชาวคณะซูบารุมาครบแล้วเราจะพาทุกคนครับพาขึ้นไปกระเช้าเห็นสีน้ำเงินข้างหลังนี่นะเราจะขึ้นไปบนยอดเขา 4,500 เมตรนะครับ2เท่าของดอยอินทนนท์ครับเราจะดูกันว่าข้างบนนั้นเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ความสูงเท่าไหร่นะ 3,356 เมตรครับยังไม่สุดสุดอยู่บนนู่น
อันนี้เป็นการยืดเส้นเอ็นร้อยหวายนะครับ แคลแคเนียม เราเอาเท้านะขนานกับพื้นเลยนะครับ
ครับ
จับดันฝาผนังไว้ แล้วก็ก้มตัวไปเยอะๆเลยนะครับก้มนะครับ
ทีนี้เนี่ยระหว่างรอทุกคนขึ้นมาครบทางคุณหมอที่เป็นผู้ร่วมทริปของซูบารุเนี่ยก็เริ่ม training ฮะสอนกายบริหารเบาๆสำหรับการที่เราจะต้องขึ้นที่สูงแล้วก็ต้องเดินเยอะนะครับวันนี้ผมก็เพิ่งรู้สึกว่าการมายืดเส้นที่ความสูง 3,600 เมตรนี่มันก็ไม่หมูเหมือนกันนะ
feel เหมือนโดนเทรนเนอร์จับยืดเลยครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกันดีกว่าครับ
กว่าเราจะผ่านโค้งเขาวงกตมาได้เปิด EyeSight ได้ไหมครับ
ได้ครับมั่นใจทุกโค้งครับ แต่คิวเหมือนจะเร็วนะเพราะว่าเดินตลอดเลยไม่มีจังหวะให้หยุดอ่านป้าย
รอต่อคิวขึ้นกระเช้า
แล้วถ้าเราไม่ขึ้นกระเช้าเราจะขึ้นข้างบนได้ไหมครับ
ไกด์เล่าให้ฟังว่ามีคนเคยแอบปีนเนี่ยขึ้นภูเขามังกรหยกอ่ะ แล้วปรากฏว่าไปแอบปีนตอนตี 2ไว้ตอนนี้ติดคุกอยู่ มีคนจีนนะเขาไม่ขึ้นเลยอย่างเอเวอเรสต์เนี่ยมันขึ้นได้ใช่ป่ะแต่นี่เขาไม่ให้ปีนขึ้นก็คือ นั่งกระเช้าไปแค่จุดชมวิว อย่าให้พูดเยอะเดี๋ยวเหนื่อยครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 3,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้ว เฮ้ยมันไวว่ะ
พอขึ้นบนกระเช้าปุ๊บเนี่ยด้วยความที่มันขึ้นความสูงพันกว่าเมตรเนี่ยแล้วมันชันมากเราจะเห็นความต่างของภูมิประเทศแบบเหมือนเราดู YouTube คูณ2อะแบบเร็วมากคือจากเดิมที่มีต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้ก็โกรนหายกลายเป็นหินหินเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าสู่ layer ของหมอกแล้วก็เข้าหมอกแป๊บนึงแล้วก็ฟึบ กลายเป็นว่าเราอยู่บนก้อนเมฆ โดยมีหิมะอยู่รอบๆตัวเราเหมือนอีกโลกนึงเพราะว่ารอบๆเนี่ยมีแต่สีขาวสีขาวจากหิมะสีขาวจากเมฆแล้วก็สีขาวจากแดดที่มันแยงตาเราเนี่ยแหละเพราะว่าความสูงระดับนั้นเนี่ยเมฆมันลอยไม่ถึงแล้ววันนั้นเนี่ยฟ้าเปิดหิมะสวย ให้คุณผู้ชมดูภาพเอาละกัน
ใช่
หลังจากที่ลงจากกระเช้าเนี่ยตรงนั้นก็เป็นความสูงระดับที่สูงมากๆแล้วคือ 4,506 เมตร 2 เท่าของดอยอินทนนท์ หิมะก็ขาวโพลนแต่มันยังไม่ท้าทายพอครับเพราะว่ามันจะมีสะพานไม้ขึ้นไปที่ร้านกาแฟข้างบนแล้วก็ขึ้นไปอีกที่จุดยอดของตัวภูเขาหิมะมังกรหยก
ตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงถ้าไม่พึ่งเลย
มึน
ใช่พี่
เล็กๆเหนื่อยเล็กๆแต่คิดว่าพอไหวอยู่ถ้าไม่ไปสูงเกินกว่านี้คิดว่าได้
พี่แต่เราต้องไปที่ป้ายนะ
ฮะ
มาบนนี้ต้องไปป้าย
ป้ายอยู่ไหน
บนนู้น
โอเคนั่นเอง ค่อยๆเดินได้
เริ่มมีอาการ มึนเบาๆนิดๆเติมได้ครับ หายใจออก หายใจเข้า พอช่วยได้
คือระหว่างทางที่เดินขึ้นไปเนี่ยผิวของหิมะที่ละลายมันกลายเป็น layer ของน้ำแข็งรองเท้าผมไม่ใช่เป็นรองเท้าลุยหิมะเป็นรองเท้าผ้าใบดังนั้นเนี่ยความลื่น1ละ2คืออากาศที่เบาบางทำให้เวลาเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยเราต้องค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเดินไปมีบางจังหวะที่ผมแบบฮึดไงอีกนิดเดียวจะถึงแล้วพอออกแรงนิดเดียวเท่านั้นแหละมันรู้สึกวูบขึ้นมาต้องคอยเกาะตัวราวบันไดไว้ตลอดเพื่อให้แบบประคองร่างกายขึ้นไป
สังเกตดูนะครับ เบรกกันหมดละ สู้ไหม สู้ไหม สู้ๆเนาะ อีกนิดนึงเองจะถึงแล้ว โอ้โห วิวแม่งสุดจัดประหลัดบอก จะค่อยๆขึ้นไปนะครับ ค่อยๆไปแบบ สุดยอด ชาวคณะเขาอยู่ข้างล่างครับแต่ว่าเรา ขึ้นมาอีกเรื่อยๆ
เดินขึ้นไปจนถึงจุด 4,576 เมตร ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีป้ายอธิบายไว้แล้วก็จริงๆมันมีแยกขวาขึ้นไปอีกกับแยกซ้ายที่จะลงมาที่สถานีเดิมตรงนั้นเนี่ยปรากฏว่าข้างบนที่ขึ้นไปเนี่ยเขาปิดเพราะว่าบังเอิญว่าหิมะมันลงเยอะแล้วอันตรายแล้วเนี่ยเวลาในการที่จะอยู่ข้างบนเนี่ยค่อนข้างจำกัดด้วยเพราะว่าอีกประมาณ10กว่านาทีเนี่ยก็ถึงเวลาเรียกลงไปที่ข้างล่างแล้ว
แล้วเหมือนเราลอยอยู่ข้างบนนะใช่ครับเหมือนเราลอยอยู่เลย ตอนนี้9:25 นาทีนะคิดว่าเราจะลงไป 4-5
แต่ตอนนั้นเกือบสุดเนี่ยตอนนั้นก็เมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ร่างกายยังไหวอยู่
ครับ
ตอนนี้3 ปีผ่านมาได้แค่นี้พอแล้ว <laughs> ได้แค่นี้พอแล้ว
ด้วยเวลาเนาะ
ด้วยเวลา
ครับผม
ด้วยเวลาของมัน
ดื่มด่ำกับวิวครับป่ะเดี๋ยวเราลงกัน
ครับผม
บรรยากาศข้างบนตรงนั้นเนี่ยมันคือวิวที่แบบอยู่บนเมฆแล้วมีหิมะอยู่รอบๆหนาวแต่ไม่ได้หนาวมากประมาณ -5 -6 องศาก็คือใส่เสื้อกันหนาวที่ไปเนี่ยมันก็พอได้อยู่โชคดีอย่างหนึ่งคือวันนั้นลมไม่แรงด้วยฮะก็ถือว่าสามารถพิชิตภูเขาหิมะมังกรหยกได้แบบสบายๆ
เป็นไงบ้างครับ
สวยครับไม่เสียแรงนะครับขับรถมา1,000 กว่ากิโลเมตรเพื่อมาเจอภาพนี้ไปมาหลายที่แล้วที่นี่ใหญ่ใหญ่จริงครับใหญ่จริงการจัดการเรื่องการท่องเที่ยวบริหารจัดการท่องเที่ยวก็ถือว่าใช้ได้ครับ
ได้เดินขึ้นไปข้างบนไหมครับ
ผมเดินขึ้นไปที่ระดับประมาณ 5,000 อีกประมาณ 300-400 เมตรนะครับ ถึงยอดทริปนี้อีกยาวไกลเรายังไม่ถึงครึ่งทางนะครับไม่ถึงครึ่งทางเรามีเรื่องที่ต้องคุยกันอีกเยอะ
เอาละครับตอนนี้พวกเราก็ไปอยู่กับทีมพวกเราไปjourneyมานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับทริปนี้
โอ้สนุกมากฮะบอกเลยว่าเปิดประสบการณ์ที่ไม่รู้ว่าชาตินี้เอาจริงนะจะมีอีกหรือเปล่าหมายถึงพวกเราสองคนนะครับจะได้ทำแบบนี้อีกหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่แค่พวกเราสองคนนะเราด้วย
เส้นทางมันแบบแต่ละที่แต่ละที่นะได้รับประสบการณ์ที่แบบไม่เหมือนกันในแต่ละประเทศเรารู้ว่าไทยทำถนนยังไงลาวทำถนนยังไงถนนของจีนเป็นยังไงโดยเฉพาะถนนที่พี่จิมมี่ชอบที่สุดนะฮะนั่นคือที่ลาวทุกคน
ไม่ใช่เว้ย
เห็นพี่จิมมี่ประทับใจเลยนะตรงนั้น
ไม่จริงๆแล้วที่เราชอบที่สุดแล้วก็คือจากที่เป็นไอ้ยูซี่มาที่ลี่เจียงเรานี่แหละคือเป็นช่วงทางด่วนใหม่ที่สวยมาก
เป็นทางด่วนที่แบบใช้คำว่าสวยได้สิ้นเปลืองมาก
แล้วก็มาที่นี่อีกเหมือนกันนะครับภูเขามังกรหยกเนี่ยโอ้โหแบบ เฮ้ยเอาตรงๆเลยนะมันคือจะเรียกว่าเป็นจุ้งฟาวเอเชียได้ไหมอ่ะ
ได้ได้จริง
เป็นจุ้งฟาวเอเชียเลยทีเดียวนะ
คือมันคือไฮไลท์ที่แบบว่าทริปซูบารุจัดให้เราได้แบบว่าจึ้งมากดีมาก
ที่นี่ครับเขาบอกกันว่าสักครั้งในชีวิตนะคุณต้องมาเห็นให้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับ
ด้วยคุ้มค่ากับการแหกขี้ตานะฮะตี 5นะฮะแล้วก็มาขึ้นกระเช้าตอน7 โมงโอเค
คุ้มค่าการขับรถมา1,000 กว่ากิโลเพื่อมาเจอสิ่งนี้
เดี๋ยวเรายังจะมีอีกหลายพันกิโลที่เราจะต้องเจอกันต่อไปนี้นะครับ
แล้วก็ยังมีไฮไลท์อีกมากมายฮะเรียกว่าว้าวกว่านี้ก็มี
โอ้อันนี้เพิ่งที่แรกเรารอเจอกันต่อ
เรารอดูพี่จิมมี่สูดออกซิเจนกันต่อไปฮะทุกคนฮะ
นี่สูดโชว์ไปเลย
หลังจากลงกระเช้ามาเนี่ยก็ลงมาที่ทะเลสาบวงพระจันทร์ก็คือเป็นสถานีรถบัสอีกสถานีหนึ่งก่อนที่เราจะลงไปที่ข้างล่าง
นี่คือลักษณะของทะเลสาบที่ อยู่บนเขานะครับเป็นน้ำที่มาจากหิมะละลาย แต่ก็มีแร่แบบนี้ด้วยนะครับสภาพพวกนี้ก็ดูแล้วสวยงามนี่ เป็นสีฟ้าจริงจังอ่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นทะเลสาบที่ละลายจากหิมะมาแล้วก็น้ำเป็นสีฟ้าสวยเลยเพราะว่ามันมีแร่ธาตุอยู่ในน้ำนะครับทำให้มันสะท้อนแดดออกมาแล้วเป็นสีฟ้า ก็ได้ลองเนื้อจามารีเป็นไม้แรกเป็นการเปิดประสบการณ์คือผมมาสายเนื้ออยู่แล้วพอได้มากินเนื้อจามารีนี่ประทับใจ
พอดีเขามีเนื้อย่าง ขายอยู่ที่ร้านครับแล้วเขาบอกว่าเป็นเนื้อจามารีครับ ไม้ละ10 หยวนตอนแรกนึกว่าเนื้อหมู มันคือเนื้อจามารี พูดง่ายๆมันคล้ายๆหมูเนื้อสันที่มันน้อย แล้วก็โรยหม่าล่าเบาๆ10 หยวนไม่แพงเท่าวิวครับวิวล้านหยวนมาก สุดๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โชว์จางอีโหมนะครับ ลักษณะของ stage เนี่ยจะเป็น ตัวเวทีแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นภูเขาตัวหิมะมังกรหยกแบบนี้ เรามาดูกันครับว่าโชว์เป็นไงบ้าง
เสร็จจากตรงนั้นเนี่ยชาวคณะเนี่ยก็เข้าไปดูโชว์จางอี้โหมจริงๆแล้วเนี่ยโชว์จางอี้โหมเนี่ยเป็น คนที่กำกับโอลิมปิกเมื่อปี 2008 เขาก็มาดีไซน์โชว์เป็นโชว์ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของชนเผ่าต่างๆในเมืองลี่เจียงนะครับแล้วก็ไม่ได้มีพล็อตอะไรมากมายเป็นลักษณะของการ performance โชว์มากกว่า
คือที่จบไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าทุกท่านนี่รับพลังจากแสงแดด <laughs> ไม่หรอกเขาจริงมันมีท่าหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าให้ไปรับพลังจาก ภูเขามังกรหยกข้างหน้าภูเขามังกรหยกข้างหน้าแต่โชว์เนี่ยก็เป็นการเล่าเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับถนนสายชาแล้วก็วิถีชีวิตของชนเผ่านาซีแล้วก็อีกหลายๆชนเผ่าที่นี่นะครับนักแสดงก็เป็นชนเผ่าเช่นกันนะครับแล้วก็ส่วนที่2ของโชว์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็การสร้างเมืองของทางลี่เจียงเนี่ยก็เรียกได้ว่า
อาจจะไม่ได้เข้าใจภาษาจีนนะครับ แต่ว่ามีซับไตเติลขึ้นให้ดูตลอดเวลาก็จะพอget บ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆคือ perform ของนักแสดงเนี่ย เขาพยายามใช้ร่างกายใช้ทักษะในการที่จะ sync กันเพราะนักแสดงเนี่ยโชว์เวทีเมื่อกี้500 ชีวิตต่อ1โชว์มันอลังการนะ สุดๆนะฮะก็เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยฝรั่งเนี่ยนะคนจีนประมาณ 80% ก็ยังมาดูโชว์นี้เหมือนกัน แต่วันนี้น่าเสียดายนะครับ เมฆเยอะไปนิดนึงนะครับเราจะมองไม่เห็นภูเขายอดเขาที่เป็นหิมะปกคลุมก็ดูภาพตอนเมื่อเช้าแล้วกันเราไปเก็บภาพมาให้เราเรียบร้อยไปดูที่ต่อไปกัน แล้วก็ถึงเวลาช่วงเย็นเขาก็พาเราขึ้นรถบัสอีกรอบหนึ่งไปสู่เมืองโบราณลี่เจียงซึ่งเป็นเมืองโบราณมรดกโลกอาคารต่างๆในเมืองโบราณลี่เจียงเป็นอาคารดั้งเดิมนะครับแต่ว่ามีการปรับปรุงให้เป็นร้านค้าสมัยใหม่ พี่ไม่ต้องกินนะเดี๋ยวกินวานิลาที่อื่นไม่ได้ ใครบอกว่าของจีนไม่อร่อยผมเถียงขัดใจถ้าคุณไปถูกร้านผมว่าคุณจะได้เจออาหารที่ถูกใจ <laughs> เราเจอไอติมเจลาโต้ที่จีนนะ <laughs> อร่อยมากไอติมเจลาโต้นี้คือแบบรสชาติเข้มข้น พายกุหลาบที่ขายทุกร้านแต่บอกเลยว่าแต่ละร้านรสชาติไม่เหมือนกันนะครับชิมก่อนอย่างของผมถูกใจร้านนี้เลยร้านกุหลาบ3ดอกกุหลาบตะโกนน่ะบอกเลยรสชาติดีมากแป้งบางอร่อยเหาะ น้ำทับทิมอีกปกติทับทิมเนี่ย แค่เห็นก็เปรี้ยวแล้วใช่ไหมที่ลี่เจียงอ่ะเขาเป็นทับทิมหวานเป็นรสชาติที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ชิมที่นี่นะครับ